ขอกราบบูชาหลวงพ่อคำเขียน ขอโอกาสพระอาจารย์ไพศาลครูบาอาจารย์เพื่อนสหธรรมิก เจริญในธรรมให้ชีญาติโยมทุกคนนะ เออโยมตื่น ตื่นมาดูอะไรกันเนี่ยข้างหน้าเยอะแยะเลย <laughs> ปีที่แล้วไอ้ตรงหน้านี่นะรู้สึกจะมีผึ้งเยอะนะ แต่ปีนี้มองไม่ออกไม่รู้ตัวอะไรผึ้งหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่มองออกก็คือมด มดยังไม่หลับเลยโยม <laughs> ดูมันยังวิ่งอยู่เลยนะมดนะเออ แต่ไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผึ้งหลับไปแล้ว น่าจะ สิ้นอายุไข ก็ วันนี้ก็เป็นวันที่ระลึกถึง หลวงพ่อคำเขียนครูบาอาจารย์ของเรา เป็นวันที่ คล้ายวันมรณภาพเพราะวันนี้วันที่ยี่สิบสามสิงหาคมนะ พวกเราก็มาปฏิบัติธรรมเพื่อปฏิบัติบูชานะ วันนี้มีคำที่ หลวงพ่อคำเขียนเนี่ยที่ท่านสอนพวกเราเนี่ยตอนหัวค่ำพระอาจารย์ไพศาลก็ได้แสดงไปแล้วว่าท่านพูด ในหัวข้อธรรมอย่างไรบ้างนะ พวกเราก็ได้ฟังกันแล้ว แต่หลักๆวันนี้อยากที่อยากจะพูดมากก็คือที่ท่านบอกว่าเห็น ไม่เป็นนะเห็นไม่เข้าไปเป็น ตรงนี้มันเป็นจะเรียกว่าเป็นเป็นความเข้าใจที่ว่าเออมันรู้สึกว่า มันถนัดดีสำหรับตัวเองที่จะ เข้าใจเรื่องนี้ ก็เลยวันนี้มาพูดกันอีกสักครั้งหนึ่ง ว่าเห็นแล้วก็ไม่เป็นเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะ เห็นที่ไม่เป็นเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องของสภาวะธรรมเนาะ แม้กระทั่งว่าเห็นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เราเห็นนะมันเป็นสภาวะธรรม เป็นธรรมที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติซึ่ง ธรรมอันเนี้ยเป็นธรรมที่สามารถที่จะรู้จะเห็นสรรพสิ่งได้ นะ แต่สิ่งที่ถูกเห็นมันก็เป็นธรรมเหมือนกัน นะ เป็นธรรมเหมือนกันเพราะนั้นเห็นก็เป็นธรรม สิ่งที่ถูกเห็นก็เป็นธรรม นะ แต่นี้เมื่อเป็นธรรมแล้วเนี่ยเห็นที่ไม่เข้าไปเป็นเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นคนละ สภาวะกัน นะ เห็นไม่ใช่สิ่งที่ถูกเห็น เพราะนั้นถ้าเห็นเนี่ยเห็นอย่างถูกต้องเห็นโดยธรรม ก็จะไม่เป็น ไม่เป็นอะไร นะ ทีนี้เราลองลองดูตัวอย่างแบบนี้ก็ได้ปกตินะพระพุทธเจ้าเนี่ยเวลาท่านสอนหรือว่าครูบาอาจารย์ท่านสอนพวกเราเนี่ย ทางสู่ความพ้นทุกข์เนี่ย มันต้องเห็นตัวเรา ต้องรู้ตัวเราต้องเห็นตัวเรา หรือจะพูดภาษาอีกอันก็บอกว่า เห็นกายเห็นจิต เห็นกายเห็นใจเห็นรูปเห็นนาม นะก็คือเนี่ยรวมลงก็คือตัวเรานั่นเอง เพราะนั้นคำว่าเห็นเนี่ย ถ้าพูดให้ให้รวมก็คือต้องเห็นตัวเรา เห็นทั้งตัว นะหรือจะเห็นแบบแยกๆก็ได้ เห็นแยกๆเห็นแต่ละอย่างแต่ละอย่างอย่างนี้ก็ได้ อย่างบางทีกรรมฐานเนี่ยที่บอกว่าบางครั้งเนี่ยบอกว่าให้พิจารณากาย พิจารณาอะไรก็พิจารณาเช่นผมขนเล็บฟันหนังเอ็นกระดูก นะลำไส้น้อยลำไส้ใหญ่คือ อาการเอ่อกายเนี่ยที่เป็นสามสิบสองประการเนี่ย ให้พิจารณาแยกเป็นอย่าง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  ก็ได้ หรือว่าพิจารณาแค่เป็นรูปเป็นนาม ก็ได้ พิจารณาเป็นกายกับจิต ก็ได้ เพราะนั้นหลักสาระสำคัญคือต้องกลับมาเห็น แต่ปัญหาที่ยุ่งยากที่สุดว่า ทำอย่างไรจะเห็นตรงนี้มันยาก เพราะว่ามันไม่ได้เห็นโดยธรรมแต่มันเอาเราไปเห็น เอาตัวเราไปเห็นเอาตัวเราไปดูเอาตัวเราไปมอง ตรงเนี้ยมันถึงจะยาก ทีเนี้ยมันมี มันมีที่ เอาโยมที่อยู่ข้างหลังสงสัยอะไรจะถามเหรอ ถามได้ถามได้ถามมา
จะขอถามเทคนิคการเป็นผู้เห็นเป็นผู้เห็นนะคะไม่เป็นผู้เป็นเนี่ยจะทำได้ไงคะ
หลวงพ่อพูดยังไปถึงไหนเลยโยมรีบถามเลยแหละ ก็ก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าคำถามเหล่านี้ ถือว่าเป็นประโยชน์นะเพราะว่า มีมีหลายๆคนที่ ที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้ เหมือนว่าได้ยินคำของหลวงพ่อคำเขียนมาเยอะมากแล้วเห็นอย่าเป็นเหมือนที่อะไรนะที่ป้ายตรงหอระฆังอะ เห็น จุดจุดจุด แล้วก็ไม่เป็นจุดจุดจุดเห็นไหมถ้าจะเติมนะถ้าจะเติมนะเห็น ทุกข์ ไม่เป็นทุกข์ใช่ไหมอันนี้ถ้าจะเติมคำลงไปเห็นสุข ไม่เป็นสุข เห็น เห็นโกรธไม่เป็นโกรธ เห็นอะไรก็ได้แล้วไม่เป็นสิ่งนั้น เนาะตรงนี้แหละมันเป็นหนทางที่เป็นทางพ้นทุกข์จริงๆเลยเพราะเมื่อเห็นไม่เป็นแล้วเท่ากับว่าไม่เป็นอะไรแล้ว ไม่มีไม่เป็นอะไรแล้วนะ ทีเนี้ยเมื่อกี้ที่โยมที่ถาม เอาลืมไปแล้วโยมถามมาอีกที ถามให้ชัด
จะขอถามเทคนิคการเป็นผู้เห็นเป็นผู้เห็นนะคะไม่เป็นผู้เป็นเนี่ยจะทำได้ไงคะ
อ๋อขอทราบเทคนิค ขอทราบเทคนิคเห็น แต่ไม่ไม่เป็น จะทำอย่างไร ใครรู้เทคนิคมั่งอ่ะ ใครรู้เทคนิคแชร์กันหน่อย เนาะ จริงๆเอาลองฟังไปก่อนนะว่ามันต้องใช้เทคนิคไหม หรือไม่ต้องใช้ เดี๋ยวคำตอบอาจจะอยู่หลังจากฟังจบก็ได้ว่าเออมันใช้เทคนิคหรือไม่ใช้เทคนิค ลองอุปมาเปรียบเทียบก่อนนะ ว่า อ่ะเนี่ยนะพวกพวกโยมเห็นไหมที่นั่งอยู่ไกลๆเนาะเห็นมดเห็นแมงไหม เห็นเนาะ ถ้าไม่เห็นลืมตานะจะได้เห็น เพราะว่ากำลังใช้เป็นอุปกรณ์ธรรมะอยู่ เห็นมด เอ้าตัวใหญ่หน่อยเห็นแมงเนาะ เห็น ถามว่าเมื่อเห็นแล้วเนี่ยโยมมาเป็นแมงไหมอ่ะ ตัวโยมมาเป็นแมงไหมเห็นแล้ว คำตอบคือไม่เป็น เมื่อเห็นมด เป็นมดไหม ตัวโยมเป็นมดไหม ไม่เป็น เห็นกล้องถ่ายนี่นี่กล้องถ่ายเห็นไหมเห็น แล้วโยมตัวโยมเป็นกล้องถ่ายไหม ไม่เป็น เห็นพระพุทธรูป โยมเป็นพระพุทธรูปไหม นี่เห็นไม่เป็น อันเนี้ยทำไมอ่ะ เออเห็นแล้วไม่เป็น โยมเข้าใจตัวเองไหมทำไมเห็นแล้วเออทำไมเราไม่เป็นเราไม่เป็นสิ่งที่ถูกเห็น โยมเข้าใจตัวเองไหม ไม่เข้าใจใช่ไหม โยมลองดูทุกสภาพนะใน ไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยที่กำลังเห็นอยู่ตอนเนี้ย โยมไม่ได้เป็นอะไรสักอย่างเดียวเห็นพัดลม โยมก็ไม่ได้เป็นพัดลมเห็นหลอดไฟ โยมก็ไม่ได้เป็นหลอดไฟ เห็นศาลานี้ โยมก็ไม่ได้เป็นศาลา เห็นโยมเห็นเพื่อนเพื่อนที่นั่งข้างๆโยมก็ไม่ได้เป็นคนนั้น ถูกไหมถ้าพูดแบบนี้ ถูก เพราะว่าอาตมาพูดเองก็ถูก เลยถามโยมมาพูดถูกไหมมันต้องถูกอยู่แล้วเพราะอะไรก็ตามที่เห็นมาทั้งหมด มันไม่ใช่เรา เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหม คือตั้งแต่เราเกิดมาแล้วเนี่ย ตั้งแต่เกิดมาไม่รู้แหละตั้งแต่จำความได้หรือแค่ไหนมันเริ่มเห็นมาแล้วไงเป็นการเห็นเห็นมาตั้งแต่เกิด เห็นนั่นเห็นนี่เห็นนั่นเห็นนี่ การเห็นซ้ำๆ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 จนกระทั่งว่า มันไม่เคยเข้าไปเป็นสักทีนึงก็เพราะมันเห็นก็เลยไม่เข้าไปเป็น ถึงตอนนี้โยมมองออกหรือยังว่าต้องใช้เทคนิคอะไรไหม ต้องใช้เทคนิคไหมเห็นแล้วไม่เข้าไปเป็น เออ ขั้นนี้ต้องใช้เทคนิคไหม ไม่ใช้เลย ปกติธรรมดามากๆเลยพอตื่นนอนขึ้นมาพอเห็นอะไรปั๊บไม่เคยเป็นอะไร นี่ถ้าพูดให้แรงหน่อยนะ จะได้ตอกเพื่อโยมจะได้ไม่หลงเข้าไปเป็น เห็นสุนัขอ่ะ เห็นสุนัขเราเป็นสุนัขไหม ไม่เป็นเออเห็นเป็ดเห็นไก่เราเป็นไหม ไม่เป็นตกลงใช้เทคนิคไหมอ่ะ ไม่ใช้เป็นธรรมชาติแบบเซนๆเลยเป็นธรรมชาติปกติมาก นะ ทีเนี้ยพอเห็นสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นแล้ว ก็เท่ากับว่าสิ่งนั้นไม่ใช่เรา ใช่ไหมเนี่ยที่มันไม่ใช่เราก็เพราะเห็นนี่แหละ แต่ทีนี้โยมลอง กลับมาที่ตัวเอง นี่ถ้าเราเห็นตัวเองมาตั้งแต่เกิดนะโยม เห็นตัวเรามาตั้งแต่เกิดเนี่ยมันก็จะเข้าใจได้เลยว่าไอ้ตัวเราเนี่ยมันไม่ใช่เรา มันก็เหมือนกับหมูหมากาไก่เป็นสิ่งถูกเห็น ตัวเราก็เหมือนกับเป็นวัตถุก้อนหนึ่งที่มันเคลื่อนไหวได้มันกระดุกกระดิกได้ มันพูดได้มันนั่งได้มันนอนได้มันมีความรู้สึกนึกคิดได้ มันก็เป็นสิ่งถูกเห็นเหมือนกัน อ่ะถ้าเมื่อเป็น ตัวเราทั้งตัวเป็นสิ่งถูกเห็นไปแล้ว มันก็พ้นไปเหมือนกันก็คือ ไม่เป็นตัวเรา เห็นตัวเราแต่ไม่เป็น ถ้าโยมไม่เข้าใจเราต้องกลับมา ทวนในเห็นข้างนอกอีกแล้ว เห็นมด เห็นแมง เราเป็นมดเป็นแมงไหม ไม่เป็น บัดนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้เห็นตัวเราไหมนั่งอยู่ เห็นได้ไหมเนี่ยว่านั่งอยู่ ไม่ต้องไม่ต้องใช้ตาไม่ต้องใช้ตาดู เห็นได้รู้ได้ไหมว่าอ๋อนี่ออกจากบ้านมา มาปฏิบัติบูชาหลวงพ่อคำเขียนมาปฏิบัติธรรมแล้วตอนนี้นั่งอยู่ตรงนี้ เห็นได้รู้ได้ไหมว่าตัวเนี่ยนั่งอยู่ เออนี่มันต้องเริ่มต้นตรงนี้ เริ่มต้นตรงที่เห็นตัวเรา ถ้าเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้เห็นเป็น ตรงนี้แหละเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเลย จะนั่งก็เห็นมันนั่งอยู่ จะนอนก็เห็นมันนอน จะเดินก็เห็นมันเดินมันเข้าห้องน้ำ ก็เห็นมันนั่งถ่ายอยู่ เนาะ จะอยู่ที่ไหนที่ไหนที่ไหนก็เห็นมันอยู่อย่างเงี้ย เมื่อเห็นชำนาญเนี่ยมันก็เหมือนเห็นมดเห็นแมงเลย ถ้าชำนาญมันก็เหมือนเห็นมดเห็นแมง เห็นเหมือนกับเห็นหลอดไฟเห็นพัดลมมันเหมือนเลยเห็นดุจดังตาเห็น ถ้าเห็นอยู่อย่างเงี้ยมันจะอยู่ด้วยความไม่ทุกข์ ทำไมความไม่ทุกข์เพราะว่าเห็นเนี่ย มันเป็นภาวะเป็นธรรมะ เป็นสภาพธรรมมีอยู่แล้ว แล้วก็ไอ้ตัวเราทั้งตัวก็เป็นธรรมะเหมือนกันแต่เป็นธรรมะสิ่งถูกเห็น เห็นแล้วมาเห็นสิ่งถูกเห็นมันเป็นคนละสิ่งกัน แต่สิ่งถูกเห็นนี่คือตัวเราตัวเราคืออะไรก็คือสังขารเกิดแก่เจ็บตายใช่ไหม ตัวเราทั้งตัวเนี่ยทั้งชีวิตจิตใจเนี่ยเกิดมาแล้วเนี่ยจะต้องแก่เจ็บตายไป นะความสุขความทุกข์ความกลุ้มอกกลุ้มใจตายหมด แต่ถ้าเห็นไง มันก็เห็นการตายใช่ไหมเห็นการมีอยู่เห็นการตาย แต่เห็นน่ะ มันไม่มันไม่ตายด้วยดิเพราะว่า มันไม่ใช่กลุ่มของขันธ์ห้า เห็นเนี่ยเป็นภาวะที่หลุดที่พ้นไป ไม่ได้เป็นอะไร แล้วก็เห็นถ้าพูดถึงแล้วนะมันก็ไม่มีด้วยเพราะว่าไม่มีความเป็นตัวเป็นตน ไม่มีอะไร ถ้าโยมงงโยมกลับมามองใหม่ กลับมามองเนี่ยมองพระเนี่ยนั่งบนนี้เยอะแยะไปหมดใช่ไหม แล้วโยมเป็นพระเปล่า เป็นไหม ไม่เป็น อ่ากลับมามองตัวเราเห็นตัวเราก็ไม่ต้องไปเป็นตัวเราด้วยสิ ถูกไหมเพราะเห็นแล้วอ๋อตัวเรามันก็เป็นสิ่งที่เคลื่อนไหวได้นั่งได้ลุกได้เดินได้ ทีนี้ถ้าไม่เข้าใจก็ต้องกลับมาเห็นใหม่เห็นอย่างอื่นอีก เห็นนอกเห็นในอยู่อย่างเนี้ยเห็นนอกก็คือเห็นด้วยตา เห็นในคือรู้ด้วยใจ เห็นนอกเอ้าสิ่งที่ถูกเห็นด้วยตาไม่ใช่เราทั้งหมด เห็นในก็คือ รู้ด้วยใจเห็นด้วยใจ ร่างกายความรู้สึกนึกคิดเป็นสิ่งถูกเห็นเหมือนกัน เห็นบ่อยๆเดี๋ยวมันจะเกิดปัญญาขึ้นมาเองว่าโอ้ยสิ่งถูกเห็นทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่เรา แต่ที่มันใช่เราก็เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่เห็นไงมันก็ ก็เลยไปเป็นเรา แต่เมื่อเห็นมันก็ไม่เป็นเรา หลวงพ่อคำเขียนจึงบอกไงว่าถ้าเห็นแล้วเนี่ยจะไม่เป็น แต่ถ้าไม่เห็นมันเป็นนั่นเป็นนี่ไปหมด เช่นเห็นความถ้าไม่เห็นความโกรธใช่ไหม มันก็เราเป็นผู้โกรธ แต่ถ้าเห็นมันถ้าเห็นความโกรธก็จะเห็นว่ามันโกรธ ไม่ใช่เราโกรธ โยมลองดูดีๆนะไอ้ที่โกรธทุกวันเนี้ยก็เพราะไม่เห็นพอไม่เห็นเสร็จมันก็แสดงฤทธิ์ใหญ่เลย เป็นเราผู้โกรธแต่ถ้าเห็นก็จะเห็นว่าเออมันเป็นอาการเป็นอาการทางจิตทางใจ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นเราก็เห็นมัน เมื่อเห็นมันมันก็แสดงความโกรธให้ดูไงอ่าเหมือนมดเนี่ย มันแสดงให้ดูเนี่ยมันนอนอยู่เนี่ยมันคลานอยู่ มันก็แสดงให้ดู เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้นะถ้าเข้าใจอย่างเนี้ยเห็นแล้วไม่เป็นเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจาก เห็นตัวเรา เห็นตัวเราเห็นกาย เห็นกายกายนั่งกายนอนกายเดินกายยืน อันนี้เห็นแล้วก็ไม่เป็น ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ต่างๆในจิตในใจเห็นมันคิดเห็นมันโกรธมันโลภมันหลงมันโมโหมันมันทุกข์มันสุข เห็นแล้วก็ไม่เป็น เมื่อไม่เป็นอย่างนี้นี่แหละคือความไม่เป็นอย่างนี้คือความ พ้นทุกข์ นะ พวกเราเนี่ยหลายๆคนนะนักปฏิบัติธรรมรวมถึงตัว หลวงพ่อด้วย เมื่อก่อนเข้าใจผิด เข้าใจผิดจริงๆเพราะความไม่รู้ เข้าใจผิดว่าอย่างไรเข้าใจผิดว่าหนึ่งมีตัวเรา มีตัวเราจริงๆเนี่ยนี่เนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ยตัวเราจริงๆแต่พอเรียนไปเรียนมาพัฒนาพัฒนาฟังครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนท่านแนะเป็นกัลยาณมิตร ก็สังเกตพอสังเกตเอ้า ตัวเราทั้งตัวเป็นสิ่งถูกเห็น เนี่ยมันจะจับทางได้ไงเป็นสิ่งถูกเห็น มันเคลื่อนมันเดินก็เป็นสิ่งถูกเห็นหมดเลย อ่าพอเป็นอย่างนี้มันแยกได้ไงว่าโอ้ไอ้พวกนี้นี่ไอ้สิ่งถูกเห็นทั้งหลายก็คือขันธ์ทั้งห้านี่เอง เฮ้ยขันธ์ทั้งห้าก็ในบทสวดมนต์ตอนทำวัดเช้าก็พูดถึงอยู่แล้วรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ไม่เที่ยง แล้วก็เป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เอ้าทั้งหมดนี้ ก็คือสังขารนี่มันไม่เที่ยงแล้วก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน แล้วก็เห็นอยู่ไงมันมีภาวะผู้เห็นแล้วก็คือสติที่เราฝึกไว้บ่อยๆเนี่ยสะสมสะสมจนเกิดการเห็นขึ้นมา ก็เลยมี เขาเรียกว่ามีตัวรู้มีตัวเห็นนี่มันเป็นภาษาสมมุติเนาะ เห็น พอเห็นเสร็จเอ้ยจะเดินไปไหนมันก็เห็น จะนั่งตรงไหนมันก็เห็นจะนอนตรงไหนมันก็เห็น จะโยกตัวจะโคลงเคลงจะง่วงจังเลย มันเห็นหมดเลย เพราะนั้นตรงนี้แหละ พอเห็นอย่างนี้มันก็พ้น พ้นจริงๆเพราะนั้นการปฏิบัติธรรมสู่ความพ้นทุกข์คือต้องเห็น แล้วก็พ้นไป แล้วไม่ใช่ให้ตัวเราพ้นทุกข์ ตัวเรานิยมความเป็นตัวเป็นตนเนี่ยของเราเนี่ยนะมันไม่มีตั้งแต่แรกแล้ว มันไม่มี แต่ด้วยความหลงผิดความเข้าใจผิดนึกว่ามันมีไง เออคิดผิดเข้าใจผิดเชื่อมาผิดผิดก็เลย เกิดความหลงขึ้นมาไปยึดถือว่าเป็นตัวเราจริงๆ กายเป็นเราจิตเป็นเราความรู้สึกเป็นเรา อารมณ์ต่างๆเป็นเราที่แท้โธ่มันเป็นสังขาร ปรุงแต่งมีแล้วหมดไปมีแล้วหายไป เพราะนั้นต้องฝึกสติให้มันมีสติในเบื้องต้นแล้วก็สติเนี่ยก็จะตามเห็นตามเห็นอาการต่างๆที่เกิดขึ้นในกายเกิดขึ้นในจิต เมื่อตามเห็นบ่อยๆมีความเพียร มันก็จะแยกสภาวะให้เห็นเลยว่าโอ้ตัวสติตัวรู้ก็อย่างหนึ่ง อาการต่างๆเป็นสิ่งถูกรู้ก็อย่างหนึ่ง แล้วทุกอย่างอ่ะแม้กระทั่งสติเองนะ ซึ่งเป็นตัวรู้เนี่ยยังไม่เที่ยงเลยยังเป็นอนัตตาเลย แล้วสิ่งถูกรู้ต่างๆก็ไม่เที่ยงเหมือนกันเป็นอนัตตาเหมือนกัน เอ้ารวมความแล้วทั้งหมด สัพเพธัมมาอนัตตาไปเลยก็คือธรรมทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดทั้งสิ้น ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขาร ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรยึดว่าเป็นเราเป็นของเรา พวกเราทั้งหลายนี่คำสมมตินะนะพวกเราทั้งหลายเนี่ยปฏิบัติธรรมมีเส้นทางมี เป้าหมายอย่างเดียวคือสู่ความพ้นทุกข์ แล้วไม่ต้องเนิ่นช้าด้วยนะ พ้นทุกข์ตอนไหน เห็นเดี๋ยวนี้ รู้เดี๋ยวนี้ ไม่หลงเดี๋ยวนี้ ปัจจุบันเดี๋ยวนี้คือพ้นทุกข์ ไม่ต้องรอว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพ้นทุกข์ไม่ต้องรอว่ามะรืนนี้พ้นทุกข์ชาติหน้าพ้นทุกข์ไอ้นั่นนานเกินไป ก่อนหน้านี้พระอาจารย์โน้ตได้พูดเรียบร้อยแล้ว การไม่ทุกข์การพ้นทุกข์ มีอยู่แล้วในปัจจุบันเนี่ย มันมีอยู่แล้วแต่ทีนี้ที่มัน ที่มันมีอยู่แล้วก็คืออะไรก็หมายความว่าสิ่งถูกรู้ทั้งหลายเนี่ยมันมีอยู่ เนี่ยอย่างสมมติว่ามดมีอยู่แมงมีอยู่แต่ใจไม่ทุกข์ ร่างกายมีอยู่เจ็บปวด แต่ใจไม่ทุกข์ นะมันง่วงมีอยู่ ใจไม่ทุกข์มันไม่ง่วงมีอยู่ ใจก็ไม่ทุกข์มันอยู่ที่ใจไม่ทุกข์ แล้วไม่ทุกข์ตอนไหน ก็ตอนนี้เลย ไม่ใช่ว่าอาจารย์โน้ตก็บอกว่าไม่ใช่รอว่าให้มันหายปวดก่อนแล้วไม่ทุกข์ ไม่ใช่มันปวดมี ร่างกายมันเป็นยังไงมันมีแต่ใจไม่ทุกข์เดี๋ยวนี้ ขณะนี้เวลานี้อาจจะมีญาติโยมสัมผัสได้อยู่ว่าขณะนี้ใจไม่ทุกข์ใจไม่ดิ้นรน แต่ความเจ็บความปวดมีอยู่ อะไรก็มีอยู่ความความหนาวความอะไรมีอยู่แต่ใจไม่ทุกข์มีอยู่ เพราะนั้นถ้ารู้จักว่าใจไม่ทุกข์แล้วนั่นแหละ ได้ทางชัดเจนคือ ทุกข์ก็รู้จักแล้วคืออะไรทุกข์ก็คือทุกข์ทางร่างกายใช่ไหมรู้จักแล้วว่าอ๋อนี่คือทุกข์ความไม่สบายกายเป็นทุกข์รู้จักแล้ว แล้วใจที่ไม่ทุกข์อ๋อใจไม่ทุกข์มันเป็นอย่างนี้เองรู้จักแล้ว ถ้ารู้จักอย่างเนี้ยก็เอาปัญญาแบบนี้ใช้ในชีวิตประจำวันเป็นปัจจุบันขณะขณะขณะ เป็นปัจจุบันขณะนะ ที่เคยทุกข์มาในอดีตไม่เกี่ยว ที่จะทุกข์ในอนาคตยังมาไม่ถึงไม่เกี่ยว รู้แต่ว่าบัดนี้เดี๋ยวนี้ ใจไม่ทุกข์แล้ว สัมผัสแล้วรู้จักแล้ว เพราะนั้นต้องอยู่ด้วยความไม่ทุกข์ ใครยังใครไม่ทุกข์มั่งตอนนี้ลองยกมือสิ ยกมือใครไม่ทุกข์ อ๋อ แล้วจะรอว่าให้มันพ้นทุกข์เมื่อไหร่ ชาติหน้าใช่ไหม ชาติปัจจุบัน ชาติปัจจุบันนี้เลยนะ ทีนี้ ก็งงเหมือนกันนะว่าไอ้ความไม่ทุกข์นี่ทำไมเราไม่รู้จักเนาะ หรือว่าบางทีทุกข์ก็ไม่รู้จัก ไม่ทุกข์ก็ไม่รู้จักเอ๊ะจะอยู่ยังไงชีวิตเนี่ย เออ ดูเลยตอนนี้นะสมมติว่านั่งอยู่เนี่ยมันเจ็บมันปวดรู้ได้ใช่ไหมว่าเจ็บปวดอ่ารู้ได้ แล้วก็ดูใจตัวเอง มันไม่มันไม่ดิ้นรนมันไม่ทุกข์อะไรมันปกติ เออมันปกติมันปกติ แค่นี้ ถ้าดูออก หมดข้อสงสัยเนี่ยมันจะง่ายแล้วแต่ว่ายังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะมันทุกข์หรือเปล่าวะเนี่ย ไม่แน่ใจอย่างนี้เราก็ไม่รู้จะบอกยังไงดี นะ มันต้องตัดสินใจได้เด็ดขาดแน่นอนเดี๋ยวนี้เลยว่าเออ ใจไม่ทุกข์ ถ้าตรงนี้มันจะหมดสงสัย แต่ถ้ายังสงสัยยังลังเลนะ จะแก้ยังไงนะเดี๋ยวจะแก้ตอนนี้เดี๋ยวนี้เลย ถ้าสงสัยลังเล ให้เห็นมัน เห็นมันว่าเฮ้ยตอนนี้มันมีความสงสัย เนาะมันไม่แน่ใจให้เห็นเลยว่า อ๋อมันมีสภาวะที่สงสัยลังเลสงสัยแล้วเห็นในตัวสงสัยนั่นแหละ แล้วอย่าเข้าไปเป็นผู้สงสัย ให้มันสงสัยอยู่อย่างนั้นแหละแต่ไม่เข้าไปเป็น เมื่อไม่เข้าไปเป็นมันก็ หมดพ้นความสงสัยได้เหมือนกัน สงสัยก็ไม่ใช่เราไงเป็นสิ่งถูกรู้ รู้แล้วสงสัย แต่ก็ก็แค่รู้ อืม เดี๋ยวก็ความสงสัยก็ดับไปก็แค่รู้อีกว่าดับไปแล้วสงสัยก็รู้ ไม่สงสัยก็รู้ ทีนี้อยู่กับรู้แล้วนะตอนนี้อยู่กับสติแล้วอยู่กับรู้ ทีนี้หลวงพ่อคำเขียนท่านบอกว่าไงสติ สติ คือไม่ผิดไม่ถูก ไม่ทุกข์ไม่สุขสตินะไม่ผิดไม่ถูกไม่ไม่ทุกข์ไม่สุข แล้วก็ ไม่เป็นอะไร ถ้าเป็นสตินะไม่เป็นอะไรเพราะนั้นก็อยู่กับสติก็อยู่กับรู้ ถ้าอยู่กับรู้อย่างนี้จริงๆมันก็คือพ้นทุกข์แล้วเหมือนกันเพราะว่ามันก็ไม่เป็นอะไรแล้วนี่อ่า จริงๆอะคำของหลวงพ่อนะหลวงพ่อคำเขียนเนี่ยท่านเทศเนี่ย มันเป็นคำ คือคำของท่านเนี่ยมันเป็นคำที่กระชับสั้นๆแต่ความหมายมันลึกซึ้งมาก มันลึกซึ้งยังไงเขาเรียกว่า คำของท่านเนี่ยที่พูดคำคำเดียวนี่นะ มันเป็นระดับเขาเรียกว่าเริ่มต้นก็ได้ กลางท่ามกลางก็ได้ถึงที่สุดก็ได้ในคำเดียวกัน อย่างเห็นคำว่าเห็นแล้วไม่เป็นเนี่ย มันเริ่มต้นก็ได้เห็นแล้วก็ไม่เป็นไม่เป็น แล้วก็พอสุดท้ายก็คือไม่ทุกข์เลยก็คือเห็นแล้วไม่เป็นอะไรเลยไม่มีไม่เป็นอะไรทั้งหมดคือนิพพานเลย เพราะนั้นเนี่ยคำของหลวงพ่อคำเขียนเนี่ย ว่าไปแล้วก็คือสุดยอดเลย เป็นคำที่ไม่กำกวมแต่เวลาอย่างเนี้ยอย่างหลวงพ่ออาตมามาพูดเนี่ยมันยังกำกวมใช่ไหม เหมือนกับว่าต้องยกตัวอย่างอย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นแค่ฝอยฝอยเศษของมัน ซึ่งอาจจะผิดก็ได้แต่คำของหลวงพ่อไม่ผิดเลย ใช้ครอบคลุมหมดเลย นะเห็นไม่เป็น รู้ซื่อๆนะหรือว่า อะไรอีกอะโยมเสริมหน่อยดิลืม ช่วยกันช่วยกันตื่นหน่อย เออเป็นผู้ดูอย่าเป็นผู้เป็นอย่างเงี้ย ใช่ เออเนี่ยอย่างเนี้ยเป็นคำที่แบบไม่เป็นคือไม่เป็นอะไรไงถ้าพูดให้เข้าใจก็คือว่าไม่เป็นทุกข์ใช่ไหมไม่เป็นสุขไม่เป็นโกรธไม่เป็นโลภไม่เป็นหลง ไม่เป็นร้อนไม่เป็นหนาวคือมันไม่เป็นอะไรเลย ไม่เป็นเกิดไม่เป็นแก่ไม่เป็นเจ็บไม่เป็นตายคือมันไม่เป็นอะไรเลย อ่าเห็นไหมแต่ทีนี้พวกเราเนี่ยลูกศิษย์ของท่านเนี่ยจะเข้าถึงตรงนี้ได้ยังไง จริงๆอาจารย์โน้ตก็พูดแล้วจริงๆครูบาอาจารย์องค์อื่นก็ก็พูด ก็คือแค่รู้แค่รู้จริงๆอะไรเกิดขึ้นก็คือแค่รู้ ไม่ว่าอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นแหละที่มันปรากฏขึ้นในขณะปัจจุบันน่ะ แค่รู้รู้แล้วรู้แล้วแค่รู้แค่รู้ เนี่ย มันเป็นคำที่แบบกระชับสั้นง่าย แต่ถ้าเราไม่ใช่แค่รู้นะ มีแต่ความอยากได้อยากมีอยากเป็นอันเนี้ยมันไม่ใช่แค่รู้แหละ ถูกไหมเช่นเวลามันเจ็บเนาะเนี่ยเจ็บตอนเนี้ย มันอยากไม่ให้เจ็บนี่ผิดแล้ว ถ้าแค่รู้ก็คือเจ็บก็คืออืมรู้แล้ว ถูกไหมหรือง่วงเนี่ยง่วงเนี่ย ถ้าอยากให้หายง่วงเป็นทุกข์ แต่ถ้าแค่รู้ว่ามันง่วงเนี่ยแค่เนี้ย มันไม่เป็นทุกข์ อ่ะเพราะนั้นคำว่ารู้ซื่อๆคือซื่อตรงรู้อย่างตรงไปตรงมาตามสภาวะธรรมในขณะปัจจุบัน มันเป็นอย่างไรก็รู้ว่าเป็นอย่างนั้น ไม่ต้องไปอยากมี ในสิ่งที่ไม่มีไม่ต้อง อยาก ให้มันไม่มีในสิ่งที่มี อ่ะ คือ หยุดอยาก หยุดอยากโยมอยากนั่นเป็นเหตุแห่งทุกข์สมุทัย เพราะนั้นหยุดอยากที่โยมทั้งหลายที่มีความอยากทั้งหมดทั้งสิ้นนะ นี่มาปฏิบัติธรรมคืนนี้อยากอะไรมั่ง อยากบรรลุธรรมมั่งไหมมีใครไหม เลิกเลยเลิกเลยอยากบรรลุธรรมอ่ะไม่มีทางเลยอ่ะ เพราะขึ้นชื่อว่าอยากเนี่ยมันขวางอยู่แล้ว เพราะนั้นไม่ต้องอยาก บรรลุธรรม ไม่ต้องอยากอะไร นะแม้กระทั่งอยากว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะหยุดเทศน์ทีก็เป็นทุกข์แล้วนะโยม เออบอกว่าพูดไม่เข้าท่าแล้วเนี่ยพอพอพอนี่แสดงว่าอยากแล้ว วางความอยากเสียฟังต่อไปอย่างเงี้ย เออมันก็เบิกบาน เพราะนั้นนะแค่อยากนิดเดียวหรือไม่อยากนิดเดียวนั่นแหละคือเหตุแห่งทุกข์จงมีสติปัญญารู้เท่าทัน เมื่อรู้แล้วก็ มันเป็นเหตุแห่งทุกข์ใช่ไหมเขาบอกรู้แล้วให้ละ ก็คือ วางมันเสียหยุดอยากให้ได้แต่รู้ในขณะปัจจุบัน ให้ต่อเนื่องไป นะสำรวจนะมีทุกข์ไม่มีทุกข์เนี่ยถ้ามีทุกข์แสดงว่าอยากแล้วอ๋ออยากนี่อยากอย่างนั้นนะแล้วก็ละมันเสีย นะเอาวันนี้ก็เป็นธรรมะ สดๆนะ พูดอย่าง อย่างไงอ่ะเขาเรียกว่ากระแทกด้วยเพื่อให้เกิดการตื่นขึ้นมา เพราะว่าบางทีมันอย่างว่าเนาะมันมันจะหลับมันก็ต้องหลับมันเป็นธรรมชาติอ่ะแต่ถ้ามีอะไรมาล้าวกระแทกหน่อยบึ้งบึ้งบึ้งก็ตื่นนี่ถ้าสมมติว่าเอาลูกประทัดมาโยนตูมนะ ตื่นหมดเลย ตื่นจริงๆแล้วหายหมดเลย น่าลองไหมหรือหายแล้วไม่ต้องลองนะ อ้าวโอเคก็วันนี้ก็คงเท่านี้นะก็ให้ คุณงามความดีของโยมทั้งหลายอานุภาพของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณงามความดีทั้งหลายของโยมที่ได้สะสมมาเนาะให้เป็นพลวัตปัจจัยทำให้ มี อะไรนะอำนาจ แห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยคุณงามความดีเนี่ย ให้ทางพวกเราทั้งหลายเนี่ยมีพลังนะมีพลังมีให้เกิดปัญญาสามารถเข้าใจธรรมะและก็ เห็นทาง สู่ความพ้นทุกข์ได้ด้วยสติปัญญาและก็ ครูบาอาจารย์ก็ได้บอกแนะนำหมดแล้วให้เชื่อฟังให้ปฏิบัติตามก็จะได้พบ ทางสู่ความพ้นทุกข์ได้จริงก็ในปัจจุบันชาตินี้ทุกคนนะ